เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนที่สามนะคะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย คือกิจสี่ประการ กิจสี่ประการมีอะไรบ้างข้อแรกนะคะก็รู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรค ข้อสองรู้จักชื่อโรค สามรู้จักยา สี่รู้จักว่ายาใดรักษาโรคใดนะคะ คราวนี้เราลองมาดูข้อแรก รู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรค ก็คือเป็นการที่เรารู้สาเหตุของโรคนะคะเราถึงจะได้รักษาได้ถูกต้องเนาะ ตัวนี้จะแบ่งเป็น สี่ประการเหมือนกันก็คือเป็นธาตุอุตุอายุ แล้วก็กาลนะคะ มาดูข้อแรกกันธาตุเนี่ยนะคะธาตุสมุฏฐาน เขาก็จะแบ่งเป็นสี่กองอีกเหมือนกัน คือมีปฐวีสมุฏฐานอโปสมุฏฐานวายโยสมุฏฐานเตโชสมุฏฐานก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองดินจะมีอยู่ยี่สิบกอง น้ำสิบสองลมหกไฟสี่ ดินยี่สิบกองเนี่ยนะคะก็คือมีเกศาผมโลมาขนนะคะเล็บทันตาฟันตะโจหนัง มังสังเนื้อหน้าหารูเส้นเอ็นอัฐิกระดูกอัฐิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังม้ามหทยังหัวใจยะกนังตับ กิโลมะกังพังผืดปิหกังไตปัปผาสังปอดอันตังลำไส้ใหญ่อันตะคุณังลำไส้น้อยอุทริยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่ามัทเกมัทลุงขังสมองอ่ะ คราวนี้เรามาดู ตัว น้ำค่ะ น้ำมี ปิดตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลด ปุปโพน้ำเหลืองโลหิตังเลือด เสโทเหงื่อเมโทมันข้น อัสสุน้ำตาวสามันเหลวเคโลคือน้ำลายสิงคานิกาคือน้ำมูก ลาสิกาคือไขข้อ มุตตังน้ำปัสสาวะนะคะ ต่อไปตัววายโย ตัวลมนี่ก็แบ่งเป็นหกอย่างด้วยกันนะคะ มีอุทังคมาวาตาคือลมที่ พัดขึ้นเบื้องบน ตั้งแต่ปลายเท้าตลอดจนศีรษะ หรือจะเรียกว่าเป็นลมในกระเพาะพวกนี้นะคะ ที่เราผายเรือนะคะ ข้อสองก็คืออโทคมาวาตาตัวนี้เป็นลมที่พัดเบื้องล่างตั้งแต่ศีรษะ ตลอดจนถึงปลายเท้า จำง่ายๆนะคะสองตัวนี้เวลาข้อสอบนะคะอุทังมันจะมีสระอุอยู่ด้านล่างก็ให้เราจำว่าเป็นลมที่พัดจากปลายเท้าขึ้นไปอโท มันจะมีสระโอขึ้นไป มีส่วนเกินอยู่ข้างบนใช่ไหมคะอโทก็ให้เราจำว่าพัดจากศีรษะลงมานะคะ ตัวอโทก็คือตัวผายลม อุทังก็คือเรอแบบนี้นะคะอันนี้สองตัวนี้ก็จะจำง่าย ต่อมาตัวที่สามก็จะเป็นกุชฉิสยาวาตาตัวนี้เป็นลมที่พัดอยู่ ในท้องแต่ว่านอกลำไส้ ข้อสี่ก็คือโกฏฐาสยาวาตาเนี่ยเป็นลมที่พัดอยู่ในลำไส้ในกระเพาะนะคะสองตัวนี้ก็จำง่ายๆเหมือนกันคือ จับคู่กันกุดฉิ โกฏฐา กุดนอก โกฏในนะคะ ต่อมาข้อห้าอังคามังคานุสารีวาตาตัวนี้เป็นลมที่พัดทั่วร่างกายเลย หรืออาจจะเทียบได้กับว่าเป็น โลหิตนะคะ ตัวสุดท้ายอาสะอ่าตัวสุดท้ายค่ะอาสาสะปัสสาสะวาตา ตัวนี้ก็คือลมหายใจเข้าออกเรานี่เอง ต่อมากองธาตุไฟนะคะเตโชธาตุตัวนี้แบ่งเป็นสี่อย่างก็คือข้อแรกเป็นตัวสันตปักคีคือไฟอุ่นกายที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความอบอุ่นปกติอยู่นะคะข้อสองก็คือปริไทหักคีเป็นไฟที่ทำให้ร้อนระส่ำระสายทำให้เราแบบต้องอยากอาบน้ำพัดวีอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อสามก็คือชีรานาคีคือไฟที่ทำให้แก่คล่ำคล้าทำให้ร่างกายเหี่ยวย่นเหี่ยวแห้งทรุดโทรมไปนะคะ ตัวที่สี่คือปรินามัคคีตัวนี้เป็นไฟย่อยอาหารซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถกลืนอาหารลงไปได้นะคะ ต่อไปเป็นตัวอุตุสมุฏฐานตัวนี้จะแบ่งเป็นฤดูสามฤดูสี่ฤดูหก ฤดูสามเนี่ยจะแบ่งเป็นฤดูละสี่เดือนมีคิมหันตฤดูคือฤดูร้อนจะเริ่มที่แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ต่อไปเป็นฤดูฝนคือวสันตฤดูเนี่ยนะคะ ฤดูฝนก็จะเริ่มจากแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดต่อไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง สุดท้ายคือเหมันตฤดูเป็นฤดูหนาวก็จะเริ่มจากแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่